ของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนตัว Safety Index Future เนี่ยอาจจะมี rebound ได้บ้างนะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานหลังจากที่ในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ แซด หนึ่งสี่ เนี่ยเมื่อวานร่วงลงไประหว่างวันมา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ จุดนะคะ แต่ว่าก็ก่อนจะปิดตลาดเนี่ยดีดตัวกลับขึ้นมา ปิดที่ระดับ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด จุดนะคะ ลบไป สิบแปดจุดเก้าศูนย์ จุดด้วย volume ที่หนาแน่นเป็นประวัติการณ์ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กว่าสัญญานะคะ โดยทั้งนี้เนี่ยในส่วนของ นักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยแม้ว่าจะกลับมาเป็นซื้อสุทธิประมาณหมื่นกว่าสัญญา แต่ว่ามองคงจะเป็นการ cover short ที่ทำเอาไว้บางส่วนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังคงขายต่อเนื่องออกมาในส่วนของตลาดหุ้น กว่า สี่พัน ล้านบาท แล้วก็ ร่วมกับในส่วนของนักลงทุนสถาบันที่ยังมีการขายออกมาในส่วนของตลาดหุ้นเช่นกันนะคะ ก็มองว่าในส่วนของปัจจัยภายนอกเองเนี่ยยังคงเป็นแรงกดดันหลังจากที่ เมื่อวานเนี่ยอาจจะมี panic sell จากข่าวลือในประเทศ แต่ว่าก็มี แรงซื้อคืนกลับเข้ามาเหมือนกันทำให้เห็นการ rebound ได้ในช่วงท้ายตลาดตลาด แต่ถ้ามองในเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ยังร่วงลงต่อเนื่องหลังจากที่ โอเปกเนี่ยยืนยันจะไม่ลดกำลังการผลิตน้ำมันลงนะคะ ก็ยังคงเป็นตัวกดดันดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกท่ามกลางความวิตกต่อภาวะเศรษฐกิจโลกนะคะ ก็ยังน่าจะเป็นตัวกดดัน บรรยากาศการลงทุนให้อยู่ในเชิงลบต่อโดยในช่วงเช้านี้เนี่ยตลาดหุ้นในภูมิภาคก็ ยังคงปรับตัวร่วงลงต่อนะคะ ขณะที่ในส่วนของ ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งยุโรป วันนี้เนี่ยที่น่าจับตาก็คือในเรื่องของตัวเลข พี เอ็ม ไอ ในภาคการผลิตแล้วก็การบริการรวมถึงในส่วนของตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัยของสหรัฐก็คงจะต้องจับตาดูว่าจะออกมาในทิศทางที่จะช่วยคลายความกังวลในเรื่องของ วิกฤต ในเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกหรือไม่ ในระหว่างที่นักลงทุนเองก็ยังจับตาดูในส่วนของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เพื่อหาสัญญาณในเรื่องของ ทิศทางการดำเนินนโยบายทางการเงินในอนาคตรวมถึงแนวโน้มเศรษฐกิจว่าจะดูมีภาพที่มีการฟื้นตัว จนถึงขั้นที่เฟดจะเริ่มมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะคะ ก็ยังคงต้องจับตาในส่วนของปัจจัยภายนอกอยู่ ขณะที่ปัจจัยภายในเองเนี่ยในเรื่องของ โอกาสที่ทางคณะกรรมการคณะกรรมการนโยบายทางการเงิน ของเราเองเนี่ยจะลดในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยก็ดูจะเป็นที่คาดหวังกันมากขึ้นหลังจากที่ในส่วนของ เศรษฐกิจโลกเนี่ยก็ยังค่อนข้างจะ ชะลอตัวแล้วก็ในส่วนของเราเองเนี่ยก็ยังต้องรอในเรื่องของ การผลักดันมาตรการต่างๆเพื่อจะกระตุ้นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจก็ยังคงเปิด รูมเหมือนกันที่จะทำให้ทางกนง.เนี่ยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ก็ถ้าลดมีการลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมรอบนี้หรือว่ามีการส่งสัญญาณที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงต้นปีก็น่าจะเป็นบวกต่อตลาดหุ้นอยู่บางส่วนแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย แรงขายของนักลงทุน ต่างชาติเองเนี่ยยังน่าจะคงเป็นแรงกดดันอยู่แล้วก็มองว่าในส่วนของตัว สัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยก็บ่งชี้ว่าการ rebound ในวันนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดอยู่เหมือนกันจึงมองว่ายังไม่น่ากลับไปยืนระดับ หนึ่งพัน จุดได้อย่างแข็งแรง แล้วก็มีโอกาสที่จะซึมกลับลงมาอีกครั้ง ดังนั้นสำหรับสถานะใหม่แนะนำให้เข้าเปิด short เอส ห้าสิบ แซด สิบสี่ ที่ระดับ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จุด โดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวขึ้นเหนือระดับ หนึ่งพันสอง จุด ส่วน Single Stock Future วันนี้แนะนำเข้าลงทุนใน แจ๊ส แซด สิบสี่ แม้ว่าเมื่อวานเนี่ยจะเห็นการ rebound ได้บ้างในช่วงท้ายตลาด ปิดลบไป ศูนย์จุดห้าเก้า แล้วก็มองว่าในส่วนของเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี เองเนี่ยยังคงเป็นแรงกดดันเนื่องจากยังมีสัญญาณขายแล้วก็ปรับค่าลงต่ำกว่าเส้น Zero Line ทำให้มองว่าในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนวันนี้น่าจะรอจังหวะเข้า short ตัว แจ๊ส แซด สิบสี่ ที่ระดับ หกบาทเจ็ดสิบ โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่ระดับ หกบาทสี่สิบห้า แล้วก็ตัดขาดทุนที่ระดับ หกบาทแปดสิบห้า ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ